อ่ะในเมื่อเราเพาะเมล็ดเรียบร้อยแล้วบางทีบางครั้งนะครับผมเราก็โรยเยอะไปหนักมือเพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยไอ้ต้นที่อ่อนแออาจจะตายได้วันนี้หนูก็จะเลยนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องว่าแยกไซส์ไม้เมื่อได้ขนาดเพราะฉะนั้นพอมันเบียดกันแบบนี้เราก็เริ่มขยับมาขยับให้เขาอยู่ในที่ที่ดีกว่าและใหญ่กว่า นี่นะครับนี่คือวิธีการแยกไซส์ไม้เมื่อได้ขนาดนะครับ ต้อนรับทุกคนสู่โก๊ะตี๋ Channel นะครับวันนี้เกี่ยวกับเรื่องสวนสนุกแคคตัสเกี่ยวกับแคคตัสอีกแล้วนะครับผมก็อยากจะบอกพี่ๆน้องๆนะครับชาวไม้หนามทุกๆคนว่าการเป็น breeder หรือว่าการเป็นนักเพาะเมล็ดหรือนักพัฒนาเนี่ยนะครับหนูว่ามันก็ดีอย่างนะเพราะว่าเราจะได้ทำอะไรก็แล้วแต่ตามตามจินตนาการของเรานะครับหน้าไม้แบบนี้เอาเข้าแบบนี้เอานี้เข้ากับนั้นมันน่าจะออกเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะในเมื่อเราเพาะเมล็ดเรียบร้อยแล้วบางทีบางครั้งนะครับผมเราก็โรยเยอะไปหนักมือเดี๋ยวให้ดูนะครับ ถ้าเราโรยเยอะไปนะครับหนักมือต้นมันก็จะเบียดกันอย่างนี้มันจะแน่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยไอ้ต้นที่อ่อนแออาจจะตายได้วันนี้หนูก็จะเลยนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องว่าแยกไซส์ไม้เมื่อได้ขนาดคือหนึ่งนะครับลดการสูญเสียเพราะว่าถ้าเรามันแน่นอย่างเงี้ยมันเบียดอย่างเงี้ยถ้าเรายังปลูกอยู่เงี้ยมันก็ไม่โตสักทีอ่ะมันก็เบียดไปเบียดมาไอ้ต้นด่างสวยๆแทนที่จะโตก็ตายเพราะฉะนั้นพอมันเบียดกันแบบนี้เราก็เริ่มขยับมาขยับให้เขาอยู่ในที่ที่ดีกว่าและใหญ่กว่าก็นี่นะฮะนี่คือที่หนูเตรียมไว้นะครับก็ดินดินสวนสนุกแคคตัสนะครับดินปลูกนี่แหละฮะแล้วผสมขุยมะพร้าวเข้าไปเยอะๆหน่อยไม้เล็กๆเนี่ยเขาต้องการความชุ่มชื้นง่ายๆครับนะฮะเราก็จะใส่ถุงมือวันนี้เดี๋ยวจะแยกไม้นะครับเมื่อได้ขนาดไซส์ไหนถึงจะแยกได้หนูบอกเลยดูตามความเหมาะสมมันบอกวันเวลาเดือนปีที่กำหนดแบบเป๊ะๆๆไม่ได้เมล็ดต้นนี้อาจจะโตเร็วเมล็ด แอล บี อาจจะโตช้าขึ้นอยู่กับขนาดของไม้บอกเฉพาะเจาะจงไม่ได้ว่าเฮ้ยสามเดือนแยกนะสี่เดือนแยกนะไม่ได้เนี่ยครับหลังๆที่เราเตรียมดินแล้วนะครับเตรียมดินใช้อะไรบ้างคือใช้กาบมะพร้าวนะครับรองหนาหน่อยนะครับแล้วก็ดินปลูกของเราเองนะฮะสวนสนุกแคคตัสผสมกับขุยมะพร้าวเข้าไปอีกหน่อยนะฮะหนึ่งต่อหนึ่งเลยสมมติดินปลูกหนึ่งกิโลผสมขุยมะพร้าวเข้าไปหนึ่งตัวหนึ่งกิโลเท่ากันคือหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเพื่อ <coughs> save cost นะครับเพราะต้นไม้เล็กๆเนี่ยเขาอยากได้ความชุ่มชื้นสองก็คือมันไม่เปลืองดินบางคนเขานิยมแบบดึงออกมาเป็นต้นแล้วตั้งเป็นแถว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 เราก็จะทำแบบนั้นได้แต่ว่าหนูจะทำก็ต่อเมื่อไซส์มันได้ขนาดประมาณไซส์เนี้ย แต่ถ้าเล็กเนี้ยมันเริ่มเบียดนะครับหนูจะยกเป็นกระจุกกระจุกไปเอาไปเป็นกอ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 เดี๋ยวทำให้ดูนี่คือวอเดอร์มอร์เป็นไม้ของสวนสนุกแคคตัสนะฮะพ่อเป็นไม้เขียวนะแม่เป็นไม้ด่างนี่คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันคือความด่างดีวอเดอร์มอร์เป็นได้ทั้งพ่อและเป็นได้ทั้งแม่วอเดอร์มอร์เข้ากับเขียวหนามกุดนะครับเขียวหนามกุดเป็นพ่อนะครับเปอร์เซ็นต์ด่างดีนะเปอร์เซ็นต์ด่างดีเพราะฉะนั้นวอเดอร์มอร์เป็นไม้ที่ ที่น่าจะให้ด่างได้ดีมากนะครับ หนูจะยกให้ดูว่ามันเป็นกระจุกเป็นกระจุกเป็นยังไงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ยกไป อ่า ถามว่าปลูกเรียงต้นได้ไหมได้นะฮะ แต่เราขี้เกียจ นะเราก็ทำแบบนี้ ทำแบบนี้เอาเนี่ย ยกไปทีละกระจุกกระจุกกระจุกแบบนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือวิธีการแยกไซส์ไม้เมื่อได้ขนาดนะครับ เมื่อมันเต็มกระถางขนาดนี้นะครับเราก็มาแยกแบบนี้เริ่มห่างออกมาหน่อยนะฮะจากหนึ่งกระถางแบบนี้ นะครับ ดินอันนี้เราก็ไปไปร่อนเพื่อมาผสมปลูกใหม่ได้เพราะว่ามันยังเป็นพวกเพอร์ไลท์อะไรหรือว่าจะไปปลูกตอก็ได้นี่คือคลิปสำหรับการที่คนถามว่า ไม้เมื่อไหร่ถึงจะแยกได้นะครับผมไม่ได้ขึ้นอยู่กับวันวันและเวลานะครับขึ้นอยู่กับไซส์ของไม้ว่าถ้ามันเบียดกันแล้วนะฮะเราไม่อยากให้มันสูญเสียไหนๆก็เพาะมาแล้วก็เอาออกมาแยกจิ้มแบบนี้นะครับผมก็แยกไซส์ไม้เมื่อได้ขนาดครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการกด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดอะไรแจ้งเตือนนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าชอบสวนสนุกแคคตัสก็อย่าลืมกด subscribe อย่างที่บอกนะครับผมเอาวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ นี่ ปวดหลัง